หน่อยเบียร์หน่อยนะเครื่องดื่มอ้าวขึ้นมาเรียบร้อย ยกที่สอง ได้ตังค์แล้วไม่บอกใครก็เมียรู้ประเภทเซียนมวยนะเงินสมเงินซ่อนเมียหมดอ้าวมา มาดูเกมของคุณเองยกที่สองตัดลำตัวหมัดขวาของเพชรเดชา ซุปเปอร์น็อตขยับต่อยขวามาคืนเหมือนกันซ้ายแข้ง หลุด ช่วงสั้นกว่าครับเพชรเดชา ขับด้วยหมัดซ้ายครับซุปเปอร์น็อตโรงเรียนกีฬาปางเกงสีน้ำเงิน กรรมการอุทัยรัตนคทาครับชี้ขาดบนเวที ถีบแข้งขวาลำตัวเกี่ยวอุ้ย ไปเกี่ยวตัดด้านล่างครับแล้วตวัดขึ้นข้างบนเดี๋ยวเอ็นตัวล้มลงไปก่อนครับซุปเปอร์น็อตโรงเรียนกีฬาลำปาง อืม ขยับขยับแข้งซ้าย เบาๆครับแข้งนี้ของเพชรเดชา ยังไม่เจ็บครับต้องเอาให้คู่ต่อสู้เจ็บครับทั้งเพชรเดชาทั้งซุปเปอร์น็อต ต้องเอาให้มีน้ำโหครับ ต้องเอาให้มีโมโหกันไปข้างหนึ่ง ขยับ แข้งซ้ายเพชรเดชา มาตบด้วยหมัดขวา ช้าไม่ได้ครับต้องรีบออกต้องรีบทำครับมวยไทยคิดไวทำไวต้องคิดช้าทำช้าไม่ได้ครับโมแต่เอ็กอาร์โมแต่จ้องต้องจิ้มครับมวย แข้งซุปเปอร์น็อตอือหือจ่าตุ๊กบอกขยันออกแข้ง บอกขยันออกแข้งสาดแข้งเยอะๆซุปเปอร์น็อต ทั้งสองทีมงาน ต้องแก้ครับซ้ายลำตัว ชิงจังหวะเลยครับใครออกก่อนครับขวากับซ้ายขวาคืนบ้างอ้าวซุปเปอร์น็อต ขยับ อาวุธยาวนี่คือแข้งครับอาวุธเตะครับใครจะเตะได้แม่นใครจะเตะได้เนียนจิ้มหมัดขวา ซ้ายความศีรษะซ้ายยาวบ้างอ้าว แข้งซ้ายของเพชรเดชาหมัดของซุปเปอร์น็อตขยับขยับถีบ มาเอี่ยวตัวหลบก่อนครับซุปเปอร์น็อต จ้อง สายตานี่จ้องเขม็งเลยครับอุ้ย อ้าวโดนซ้ายคืนมาซ้ายหมัดอีกเอามาตีงูตีให้ตายเลยซุปเปอร์น็อตนะถ้าตีไม่ตายมันจะแวะมากัดเราจิ้มหมัดซ้ายลอดกาด เพชรเดชาขยับขยับเคลียร์ล่างเคลียร์ล่างขยับต่อยซ้ายไม่ให้จับครับ ซุปเปอร์น็อตปิดต่อยขวาสกัดอีกเอา ยังติดการ์ด หมัดหมัดยังไม่เข้าจุดครับหมัดของซุปเปอร์น็อตแข้งขวา ได้หนึ่งแข้งครับได้หนึ่งแข้งลูกติดตามยังไม่เห็นครับอาวุธของซุปเปอร์น็อตเกงสีน้ำเงิน ขยับขยับขยับอีกเก้าถีบเพชรเดชาต่อยซ้ายเปรี้ยงโอ้ย โอ้โหหมัดซ้ายหมัด ดีครับ ต่อยตรงๆเลยครับขยับจะออกแข้งไม่ออกครับ ต่อยด้วยหมัดซ้ายครับ จะงอยคางครับจุดสลบจุดโฟกัสของคนเลยครับโอ้โห หล่นทั้งยืนเลยครับ หน้ามุมผู้บรรยายตรงนี้ครับ ภาพช้ามาแล้วครับ ตูดตูดตูดขยับจะออกแข้งขวาทางด้านเพชรเดชาหลอกออกแข้งซ้ายไม่ออกต่อยซ้ายสวนปง จบภาพช้า